สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 4 นะคะ วันอังคารที่ 4 กุมภานะคะ หอบอุปกรณ์ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้แล้วก็จะถ่ายคลิปด้วยค่ะทุกคน สวนข้างบ้านเหมือนเดิมค่ะ อยู่สวนข้างบ้านนะคะ นี่ เอาน้ำให้ต้นฝรั่งนะคะ เช้ามาก็เดินเลาะสวนค่ะทุกคน เปิดประมาณ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวอีกสัก 10 นาทีเราก็จะย้ายมาใส่ต้นนี้นะคะ ต้นอินทผลัมค่ะ เดี๋ยวจะตัดนี่ค่ะทุกคน มันเป็นเพลี้ยแล้วก็ไม่โอเค เดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งก่อนค่ะ ตัดแล้วก็ไปเผา เนื่องจากว่ามันมีหนามนะคะ ชีวิตหลังเกษียณค่ะทุกคน ก็ดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้ไปค่ะ นี่ค่ะ หนามที่ใบคมมาก เราต้องเอาไปเผาค่ะ ค่อยๆ อันนี้ก็ที่ว่าจะทำเป็นลู่วิ่งนี่ค่ะทุกคน ก็ลู่วิ่งลู่เดิน อายุเยอะแล้ว แล้วก็เดินออกกำลังกายค่ะนี่ โน่น ยาวไปโน่นเลย เดี๋ยวก็จะตัดแต่งกิ่งลำไย จะได้มีทางเดินค่ะ หญ้าเม็ดใหญ่ ไว้เดินเพื่อสุขภาพค่ะทุกคน ตัดแต่งต่ออีกนิดนึงค่ะ คันเนาะ ให้น้ำชุ่มๆ ให้ปุ๋ยสูตรเสมอ หรือว่าสูตรตรงกลางเยอะๆ ค่ะ กลางกับท้ายเยอะๆ ลองดู เอา ที่ได้กินพอ 5 กิโลบ่ เหนียวก็เลยแบบสามารถขึ้นได้อย่างนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็จับให้มันมั่นๆ กิ่งมันเหนียวค่ะทุกคน เดี๋ยวตัดยอดก่อน อาศัยดึงกิ่งอื่นไว้ด้วยค่ะ เราจะได้ไม่ร่วงลงไปนะคะ ถืกหางมดส้มพี่น้อง มดส้มเข้าหัว ได้แผลนิดนึงค่ะพี่น้อง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะ ขณะทำงานเนาะ เฮาอยู่กับของมีคมค่ะทุกคน อันเมื่อตะกี้นะคะ อันดึงอันใบลำไยค่ะ ดึงเสร็จแล้วเนี่ย ปลายเราดึงมาอย่างเงี้ย เบิ่งถืก เป็นแผลค่ะ นิดนึง เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดแผลค่ะทุกคน อันนี้สำลีผสมน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือ น้ำเกลือล้างแผลไหมคะทุกคน ทำความสะอาด เอา ดำปีๆเบิด เอาข้างใน ฉีกเอาข้างในค่ะนะ ให้มันสะอาด เช็ดอีกรอบ ทำความสะอาดแล้ว สำลีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกรอบค่ะ เช็ดรอบๆแผล โอ้ ได้สองแผล แต่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ ฝั่งนี้ก็ได้ เอาแอลกอฮอล์เช็ดเอา อันนี้น่าจะเป็นกิ่งไม้ขวั่นค่ะเนี่ย นี่แหละขนาดระมัดระวังแล้วพี่น้อง ได้แผล ได้แผล เดี๋ยวเราก็ไปเผานะคะ สำลีกันนั้นเราก็ไปเผา ปิดแผลไว้ เดี๋ยวตอนเย็นถึงจะมาฉีดปุ๋ย เอาพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฉีดปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ให้แคลเซียมโบรอนค่ะ นี่ค่ะ ปิดแผลเรียบร้อย พอเราได้แผลแล้ว พอเราพักผ่อนแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ